สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไพ่ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมารับชมต่องวดนะครับ ปู่38นะครับผม พ่อเพิ่นกำลังพ่อจะเทข้างหน้าไหมบ่พ่อ
ครับเท่ ถนนนี่แหละ
เทเข้าไปผุนเลยบ่พ่อ
เท่ห้องนี้ครับ
เทฮอดนี้ซื้อบ่พ่อ
นู่นนี่ครับ
ตั้งแต่ประตูนี่เนาะพ่ออ๋อนี่ครับ พ่อเพิ่นเฮ็ดทางไอ้นี่ใหม่ท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเข้าไปหาปูน้ำกันนะครับ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ มาหาปูนะครับ ปูเน้นให้คักนะพี่น้องครับ ล่าง1516นะพี่น้อง มา61เนาะครับ ก็ถือว่าแม่นเนาะท่านผู้ชมบนปูให้วิ่ง9ปูให้94นะครับเอางวดวันที่1กุมภาพันธ์2567นะครับผมเดินทาง มาหอดมาถึงแล้วพามารับชมต่องวดนะครับ เพราะว่าคันทีมงานสร้างมันก็เฮ็ดทางเขานะครับทางเขาวัด นะครับเท่จะเท่นะครับท่านผู้ชมเพิ่นว่า นะครับเอาเขาไปหาปูน้ำกันพี่น้องนะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ นี่นะครับมาให้ปูย้ำให้ก่อนออกท่านผู้ชมนะครับ ปูบอกถ้าหนึ่งมานะครับปูว่าให้เน้น15กับ16มา61นะปูเนาะโอ้ย นะครับท่านผู้ชมถือว่าแม่นของปูได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าชุดบนนะครับปูบ่ได้ให้เบ้าเท่าไป97นะครับปูเน้นอยู่9นะปูเนาะ แต่ว่าปูบ่ได้ให้ผม97ไปเอา
10ลังมัน7กับ9ส่วนแล้ว
ครับ
7กับ9เนี่ยนี่ลัง
เลขล่างบ่ปู
เก้า
ครับ
ส่วนเก่าเลยสูตรตัวนี้มาส่วนเก่าเก้ากับ7พันตัวนี้ก็2
ครับ
0 9
ถ้าเลขวิ่ง
7กับ9น่ะหลัก10ลัง
หลักสิบล่างที่ปู
แม่นน่ะ7กับ9
หลักสิบล่าง7 7กับมึงเอาปู
7กับ9หลัก10
7กับ9หลักสิบล่าง
แม่น สามตัวนี้กับมา7กับ9เขา
ครับ
เก้า
ครับปู ถ้าสูตรเลขวิ่งลูกสาวปูท่านผู้ชมนะครับเอาหลักหน่วยบน นะครับบวกหลักสิบล่าง นะครับ9บวก6ก็จะได้5ได้พี่น้องเด้อ5กับ6ถ้าเด่นนะครับถ้าเป็นสูตรเลขวิ่งลูกสาวปู38ก็จะวิ่ง5กับ6ปูมาเบิ่งน้ำนะครับผมสูตร ได้เห็ดลงยังครับ
สูตรเดียวมา
ครับ
สามตัว
งวดที่แล้วเก่ามาอีกเนาะปูเนาะ แต่ว่านี่
เก่ามาเก่าไป
เก้าสี่สี่บ่มาได้ปูหน่วยเป็นเจ็ดมาหน่วย
บ่ มาเจ็ดตัวเจ็ดนี่
เนาะครับแต่ว่าเก้า
ตัวมันมักเจ็ดแห้งมักสี่แห้ง
ไอ้มาเก้าเก้ามาหลักหน่วย เก้ามาหลักหน่วยท่านผู้ชม นะครับเจ็ดมาหลักสิบ นะครับ โอ้ปูให้เก้าไปอยู่หลักสิบ
มาแปดบัด
อันไหนปู
บนมาแปด
ใช่ครับมาเบิ่งในปู
แปดศูนย์บ้าตัวนี้
ครับ ครับผม อันนี้มาตัวไหนปู
ศูนย์
อันนี้มาศูนย์
นี่ว่าได้
สูตรนี้ได้ศูนย์สูตรเมื่อกี้ได้เก้า
นั่นแหละ
เมื่อกี้ได้เก้าปูให้เก้าบนอยู่นะปูเนาะ
นั่นนี่แหละพอ
ปูให้เก้าบนสูตรนี้ได้ศูนย์ ครับ
แปด แปดมันเส้นนี้รถ80
ครับ
80 83คนนี้แหละ
ครับอันนี้ได้แปดอันนี้ได้แปดป่ะปู
เออนี่เด้แปด
อืม
แปดสาม80
ครับ 83 80
เออนี่แหละ
ครับผม
กับ81น้ำเนี่ยนี่ตัวนี้แหละ
ครับ
มักแปดมักตัวนี้เก่า
80 80 81 83บ่ปู
มักนั่นแหละมาตัวนี้
ครับอันนี้ชุดใดปูบนบ่
บนอันนี้บนเลย
บน
บน
เด่นแปด
นั่น
โอ้คือมาแต่แปดธนบัตรนี่ท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ
มาแปด
ปู38ก็จะประมาณฉายาปูบ่ปู
เข้าก็ยังว่าอยู่
38นะปู
มา83 38
ครับผม
ตัวนี้ก็เลยมีสามมีสาม
ใส่ปู ครับสูตรใดปู
แปดสามสามแปดแปดสามนี่แล้วล่ะ83โดนเลยสูตรนี่
ครับผม สูตรนี้83เลยบ่ปู
83โดน
สูตรนี้83เลยปูว่า อันนี้บ่ได้ให้นะปูมาครบบน
บ่ยังว่านี่แหละนี่
สูตรนี้ปูบ่ได้ให้
เก้า
ครับปูไปให้อีกสูตร
แปดสาม
ครับ
เออนี่แหละ83โดดตัวนี้
83รถ
เออนี่แหละสูตรนี้
ครับผม
มาแปดแท้แล้วเลย
มาแปด
แปดสามแท้
นี่งวดที่แล้วมาครบบน บ่มีเจ็ดนะปูเนาะงวดที่แล้วเนาะ
บ่มาบ่มีเจ็ดแต่ว่ามีอยู่แต่ว่าสูตรนึงมีเจ็ดอยู่แต่ว่าปู
ตาปูให้นี่ครับ อ่า
บ่ได้เอามาใส่ตัวนี้
ปูเดี๋ยวมาใส่ตัวนี้
บ่
แม่นตั้ง1661ล่างไปแล้วปูแม่น นะครับ
780เห็นไหมสามตัว
เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
780ปล่อยมันแล้วนี่
อันนี้สูตรหลักร้อย
เออตั้งมีสูตรเดียวเนี่ยถือดีกว่าหมู่
สูตรนี้ถือดี
นี่แปด
สูตรงวดที่แล้วงวดที่แล้วบ่เข่าดีนะปูเนาะ
บ่เขานี่มันหันเก้าเก้าเด้อ
ครับ
นี่ก็
ให้เอาละปูจะเอาสูตรนี้
เออเอาสูตรนี้เลยสูตรมัน
หลักร้อย815
เออนี่แปดห้าเนี่ย
หลักร้อย815ท่านผู้ชม สูตรนี้ปูว่าเดินดี
มักแปด มักแปดแปดสามคืออะไรได้
ครับ
นี่หลักร้อยบ่ทันพิจารณาหรอกสูตรนี้
เน้นตัวได้ละปูหลักร้อย
ยันแปดกับหนึ่งเลย
บนวิ่งตัวไหนก่อนครับปู
แปดนี่แปดเด้อ
บนวิ่งแปดปูว่าครับท่านผู้ชม
8หลักร้อยมัน8กับ7เลย
ครับ
นี่นะหลักร้อย8กับ7นี่มันถือดีอยู่นี่ก็ได้
เอา 8กับ7เรือ
นี่
ครับ
นี่หลักร้อยมัน
ครับ
นี่ว่านี่757
ครับ
นี่แม่นเบิดถือดีอยู่นี่ก็ได้นี่งวดนี่780มา8
ครับ
780เดี๋ยวปูเห็นนี่
ครับ แล้ว8 1หาเอาสูตรได้ปู 8
8 1อันนี้8นี่มาเข้า8นี่
ครับผม
มันจะมาเป่าซ่อนกันคือเก่าวังหันบ่
ครับวิ่งบน
8นี่8นี่
8บ่ปู
อย่าง
ครับ
7กับ8นี่หลักร้อยนี่80 81 82 83 83นี่แหละไป
มี 8อย่างแน่ปู
เอา 83 83เนี่ยเรียบบนโต
ครับ
ยกทุดไทยเลย
ครับ
เอา 83
จับคู่มี8ได้แน่ปู
8 80
ครับ
80 83นี่
80 83แล้วก็8ได้อีกปู
81นี่
80 81 83
แม่น
ครับ
เท่านั้น ถือดีอยู่วะ เห็นไหม
หลักร้อยตัวใดปู
แล้วก็7กับ8นะ
หลักร้อย7กับ8
7กับ8
หลักร้อย7กับ8ได้พี่น้อง3ตัวหลักร้อยใส่ล่างในปู
ล่าง7กับ9นี่ก็7กับ9 7 5 9 5
75 95
7 5 9 5
ครับ
7 2นั่น
วิ่งล่าง7กับ 9 ครับ7
7 2
7อะไรกับปู
7 5 9 5
ครับ
7 2 9 2 ส่วนพ่อ
72 75 9 9 2 9 5บ่ปู ท่านผู้ชมล่าง นะครับ บนเน้นตัวใดล่ะปู
บนเรา83 38เนี่ยไป
เน้น83
83เลย
ครับปูเน้น83
783ก็ได้
ครับ
883ก็ได้นะ
ท่านผู้ชมจับหลักร้อยใส่783 883ล่างนี่7กับ9ตัวใดเด่นก็กันปู
เออนั่นแหละ โอ้ยซ้ำกันอยู่เลย
ซ้ำกันมาปู
หลักสิบมัน3ที่ถูกลง7กับ9ไป
ลง7กับ9หมด
หลักสิบมัน
เน้นคู่ใดปูบัดนี่72 75 92 95เนี่ย
ปูมาเก่าหาได้เป็น
95บ่ปูโอ้
95 95
ปูมา95ครับ
95นะ
หาลอตเตอรี่ไว้เลยบ่ปูตัวนี้
เออนี่
95หาลอตเตอรี่ไว้เลย ได้ปู
สอบเคยกันเพราะล่างเลยนี่ก็ได้สองตัวบ่พิจารณาเดียนี่ก็ได้
ได้ปู ครับ
สองตัวนี่มาก็
ครับ
92นี่เรียกเบิ่งไรเบิ่งนั่น
92ครับ
นี่ล่าง ล่าง 36
36 92 36อันนี้เดี๋ยวปูมันไป89คือแปดอันไป
มา นี่แล้วมากัน89
มันไปบนนี่นี่ปูนี่เก่าเนี่ย
นั่นแหละทั้งบนทั้งล่างแหละ
ครับ
โอ้หนึ่งแม่หนึ่ง
หนึ่งบ่ปู
หนึ่งเด้อ 81 81ปูจีปูมาเฮ็ดเก้ามันบ่แม่น
<coughs> อ๋อ มันเป็นหนึ่ง
มันเป็นหนึ่งนี่ 81มา 61เป็นล่างนี่ 9 92
คือมา 61ครับคือเป็นล่าง อ่า คือสองตัวนี้มาตัวหนึ่งมาล่าง
มาตัวหนึ่งแล้วเทียบก็มานำกันเลยนี่
อ่า ครับ
นี่เด้8558นี่ก็หนึ่งที่เด้นี่
อืม มานำกันแต่ว่าเนี่ย
มานำกัน 9
92
92มาขัดมานำกันก็92
มานำกันคือ92ถ้ามาตัวหนึ่งคือมาเก้า
นั่นมา
หาติดเก้าเล่นมาปู
ที่เก้า
ฟันให้เก้าหาเลย
นี่ก็เก้า
ครับ
นี่ก็เก้า
ครับ
7กับ9บ่ทันเพียงเทียดอก2 0
ครับปู
มันถูกมันชนกัน7กับ9นี่ก็7กับ 9
ครับผม เดี๋ยวได้ปูได้
ที่หลด
นะครับอันนี้ท่านผู้ชมนะครับผม อ่ะ ที่แล้ว
คือให้ติดชุดนี้รวดนี่
61
79 79นี่หลักสิบมัน
ครับปู
ว่ามีพิษไปได้นี่นี่นาที่สองแล้วนี่
ครับ
สองศูนย์นาที่สองแล้ว หลักสิบมันตัวนี้ก็มาเก้าอีกนี่มันชนเก้าอีกแล้วนี่
หลักสิบที่ปู ครับผม
มาหนึ่งโตเลยอยู่นี่ดีบ่ดีก็92%ก็ได้
ครับ
92%
<laughs> ล่างมันมาปู
ล่างอย่างเดียวเด่น
ล่างอย่างเดียว
ถึงเงาเด่นนี่ก็ได้ถึงที่ดี
ครับ เอานะครับ แล้วปูมักเก้าหาบ่ปู
มาเก่า มาเก่าหาเด่นล่าง
มักเก้าหาปูมัก
คันวางน้ำกันก็92เด่นนี่นะ
ครับผม
เด็กล่าง <laughs> ผู้ให้มักก็ถือได้นี่
ครับ
92หล่น
ครับปู
มันมีอยู่แล้ว7กับ9หลักสิบมันล่างอย่างเดียว
ครับ
ถึงเงาดีบ่ทันพิจารณาเลย2 ศูนย์
ครับผม เอานะท่านผู้ชมเก่านะปูเนาะ
1 2 9
เอาพี่น้อง นะครับบนวิ่ง8นะปูเนาะ แคปหน้าจอนี่ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ของเก่า มาให้ปูย้ำให้ก่อนออก
สูตรนี้นี่ก็คือกันนี่ก็ลงนี่เก้ากัน
ครับ ครับปู
นี่ก็คือกันก็ส้นเก้า
ครับ
79ตัวนี้เก้าตัวเดียว มันส้นเก้าหลายกว่านี่ก็ศูนย์หนึ่งนี่ก็ศูนย์หนึ่ง
ครับผม ชนกันแต่เก้า
ส้นจะเก้ากับ7ส่วนมีเท่านี้
ครับผมก็เลยได้7กับ 9ล่าง
นี่ นี่สูตรนี้ มาเก้าสูตรนี้ก็7กับ9
ครับ
7กับ9นี่คือลงมา7กับ9อันนี้คือมา7กับ
ครับ
9ตัวนี้ก็9ตัวเดียว
ครับผม เอา
ที่ช่วงนี้ขัดแย้งถือเลขอ่ะ
ให้ติด7กับ9ล่าง
นั่นแหละ
ครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับนี่งวดที่ผ่านมานะครับไม่ปูย้ำให้ก่อนออกนะครับปูเน้นเลยว่า1ถ้า1มาล่างคือ15กับ16ปูเน้นให้2คูมา61ท่านผู้ชมนี่ครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567นะครับวิ่งบนวิ่ง8นะครับปูว่า80 81 83หลักร้อย7กับ8อีกสูตรหนึ่ง815นะพี่น้องปูมี2สูตรหลักร้อยนะครับปูว่าจับ3ตัวจับไซเดอร์783 883ปูเน้นที่83ล่างวิ่ง7กับ9นะครับ72 75 92 95เน้นที่95นะพี่น้อง ครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปู อันใดปู
ตัวเดียวนี่ก็บ่ทันผิดได้สูตรนี่ก็ได้
ครับ ศูนย์ติปู
มาศูนย์
ใส่ 80 เลย
ใส่ 80 เลย 780 เต็มๆ เลย
780 นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ